ส่วนมากจะสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่ใหญ่เจดีย์ใหญ่อวดกันอย่างนั้น ไม่ได้อวดกันเรื่องการภาวนา อันนี้มันอวดกันเรื่องการก่อสร้าง อวดว่าข้าพเจ้ามีบารมีอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหมเราไปนั่นน่ะ นี่ผมจะก่อสร้างนั่นผมจะก่อสร้างนี่ อันนั้นก็จะสร้าง อันนี้ก็จะสร้าง พอเราไปถามเรื่องธรรมะ หลบเราแล้ว แต่เรื่องการก่อสร้างนี้อันนั้น100 ล้าน อันนี้1,000 ล้าน อันนั้น10,000 ล้าน ดูที่ท่านพูดนะ เราไปวันนั้นเราก็ไปด้วยกันนี่เราก็นั่งด้วยกันนี่ ไม่เอ่ยหรอกว่าท่านเป็น เราชื่ออะไร ก็ให้ทราบว่าท่านเป็นศิษย์สายพ่อแม่ครูอาจารย์เรานี่แหละ แล้วเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็เด่นดังด้วย พอเราถามภาวนาท่านหลบ แต่ถามเรื่องการก่อสร้างนี่อุ้ยโดดเด่น นี่ผมจะสร้างนั่นนะ อาจารย์น้อยนะผมจะสร้างนี่ผมจะสร้างนั่นนะ นี่หลวง เจดีย์ใหญ่นี่โบสถ์ใหญ่นี่ศาลาใหญ่นี่พระพุทธรูปใหญ่นี่หลวงปู่มั่นใหญ่ๆนี่ว่าไป ก็สาธุไม่ได้ว่าอะไรนะ ท่านมีบารมีทางด้านนั้น แต่ หลวงปู่พูดถึงหลวงปู่ไง แทบทุกบาททุกสตางค์เลยปั๊บนู่นน่ะ ถามลูกมีปัจจัยไหม จะไปช่วยนี่นะ คนตกทุกข์ยากตรกรรมลำบากสงสารเขานี่นะ มีอยู่ครับ มีอยู่10,000 20,000อ่ะไปนี่ก่อนลูกนะเห็นไหมล่ะ ความเมตตามันครอบไปหมดเพราะหลวงปู่เคยทุกข์เคยยากมาก่อนนี่ เห็นไหมล่ะพอเราพอลืมตาอ้าปากได้ อยู่อย่างสบาย จตุปัจจัยส่วนนี้สมควรที่จะออกสู่โลกออกสงสารที่ จะเอาอะไรกันนักกันหนาล่ะ เขาทั้งกราบทั้งไหว้ เหม็นฉันเพียงครั้งเดียวก็อิ่มพอแล้วจะขนาดไหนล่ะ ไม่ต้องไปตากแดดกำฝน หาอยู่หากิน แบบยากลำบาก เหมือนในสมัยตั้งแต่โน้นๆที่เราให้ฟัง ตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นหนุ่ม แต่เดี๋ยวนี้เห็นไหมล่ะ ความเจริญรุ่งเรืองนี่ เข้ามาครองหมดแล้ว แต่ว่าจิตใจของสัตว์โลกเจริญรุ่งเรืองไหมล่ะ ดูพี่นาดูที่ยิ่งพระเรานี่เจริญรุ่งเรืองไหม เงินทุกบาททุกสตางค์น่าจะออกสู่โลกออกสู่สงสารเขาที่เขาตกทุกข์ยากตรกรรมลำบาก หรือที่คนป่วยติดเตียงกับบ้านนั้นเห็นน่าสงสารไหมล่ะ นั่นจะเป็นกำลังง่ายกับครอบครัว โดนรถอะไรชนเห็นไหมล่ะ ป่วยติดเตียงก็เป็นภาระของแม่อีก เป็นภาระของเมียก็มี แต่ส่วนมากเป็นภาระของแม่ละเมียเขาก็ไปหาผัวใหม่ แม่ก็ต้องนั่งเฝ้าลูกคอยเช็ดน้ำตาลูก ลูกก็เดินไม่ได้ต้องอุ้มลูกเข้าห้องน้ำเช็ดตัวให้ลูกน่าสงสารไหมที่เราไปนั่นน่ะ น่าจะเข้าไปดูแลกลุ่มนี้ ทำไมจะต้องไปสร้างวัดวาอารามอะไรที่มัน หรูหราฟู่ฟ้า สอนคนได้หรือศาลาใหญ่โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่นั่นมันสอนคนได้เหรอ ไม่ได้ไปก้าวก่ายพระครูอาจารย์นะ น่าจะเอาสิ่งที่ดีๆนี่ ที่เป็นเงินเป็นทองของทางโลกเขานี่ออกกลับคืนไปสู่โลกสู่สงสารเขาสิ นั่นนี่เด็กเรียนเก่งเขาก็ไปช่วยที่ ถึงการศึกษาเขาเรียนเก่งๆที่ ไม่มีที่พักที่พิอาศัยสร้างบ้านให้เขาที่ มันก็เงินของพวกเขานี่ พวกเราไม่ได้ผลิตเงินเองนี่ มีก็ออกไปที่ช่วยโลกช่วยสงสารเขาที่ หลวงปู่ยังไม่เห็นนี่ เห็นแต่ไม่พอมาหาเราก็นี่ซองเขียวซองขาวหลวงพ่อน้อยช่วยหน่อยจะสร้างโบสถ์จะสร้างศาลาสร้างเจดีย์ ไม่มีคำว่าพอเลย กิเลสหาตัณหาหยาบไหมล่ะหรืออะไรพิจารณานะ กราบขอมาให้ครูอาจารย์ด้วยนะ ว่าถาวรวัตถุเกินความจำเป็นหรือไม่ สิ่งที่จำเป็นนี่จะทำยังไงนี่ มนุษย์หรืออุบาสกอุบาสิกาคนในประเทศนี่ จะเป็นคนดีได้ จะเห็นพระ เป็นพ่อพระแม่พระสมควรกราบสมควรไหว้บ้าง อันนี้เห็นไหมล่ะ ข่าวแต่ละวันลูกก็เห็นนี่ พระมีเมียพระเมาเหล้า พระตบตีญาติโยมเขา พระเล่นไพ่ไฮโลพระกินยาบ้าพระเสพกามสารพัดพระขับรถเล่นชนคนตาย โอ้ยสารพัด พระออกเฟซออกลิงออกลายด่ากัน เห็นไหมล่ะ ท้าทายกันว่าไปเจอกันจุดนั้นจุดนี้ พระออกลิงออกลายด่ากับอุบาสก ด่ากับอุบาสิกา เป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะ ไหนล่ะความสำรวมแห่งการเป็นพระเป็นสมณะ ฟังได้ไหมล่ะไอ้พวกเราที่เป็นคนดีนั่นน่ะ แต่อุบาสกอุบาสิกาหรือญาติโยมเขาผิดโอ้ยเราก็ไม่ว่าอันนี้เขาดีนี่ เห็นไหมล่ะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ตำหนิพระที่นอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัย เฮ้ยเรายังยกย่องสรรเสริญเขาอยู่ตลอด ทั้งหญิงด้วยทั้งชายด้วยทั้งอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ก็หลายคนอยู่นี่ นั่น เราดีใจนะ เราอยากเห็นความสว่างไสวความสามัคคีเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา แต่ว่าพระเรานี่มันงี่เง่า ไหนล่ะความสำรวมแห่งการเป็นพระเป็นสมณะนะงี่เง่าไหมล่ะ ถ้าว่าตัวเองดีตัวเองเด่นทำไมจึงไม่ยกหลักพระวินัยขึ้น ไปท้าทายอุบาสกอุบาสิกาเขาทำไม ถ้าไม่มีอุบาสกอุบาสิกาใครจะใส่บาตรให้พวกเราอะ นั่น พวกเธอมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพขนาดนั้นเชียวเหรอ นั่นเรื่องของเรื่องมัน โอ้ยมันน่าเกลียด พระเรานี่เดี๋ยวนี้ทำเสียมากที่สุด แต่ว่าหลวงปู่เข้าข้างโยมก็แล้วแต่ใครจะคิดนะ พระเราทำเสียที่สุดในปัจจุบันนี้ มีแต่เลวๆซ้ำๆทั้งนั้น ออกมาน่าจะเอาธรรมะที่เกิดขึ้นด้วยความสามัคคีตามธรรมตามวินัยไม่เอาละ ท้าทายนู่นท้าทายกันแล้ว ท้าทายอุบาสกอุบาสิกาเขาแล้ว บางทีเขาไม่ได้พูดอะไรก็แต่งกุขึ้นมาแล้วมันเป็นพระเป็นสมณะอยู่หรือไม่ จะให้หลวงปู่เข้าข้างพระด้วยกันนี่หลวงปู่ต้องเข้าข้างพระแท้ พระผู้ทรงธรรมทรงวินัยอ่อนน้อมถ่อมตนเปรียบตัวเองเหมือนผ้าขี้ริ้ว จะทำอะไรขึ้นต้องยกธรรมยกวินัยขึ้น นี่เพื่อความสามัคคีเกิดแบบนี้แบบนี้ อันนี้มีไหมล่ะ เรายังไม่เห็น ฟังข่าวแต่ละวันนี่ โอ้ยมีแต่เลอะเลอะเทอะเทอะทั้งนั้น พระนอนก็มีบิณฑบาตยังไม่ ถึงไหนเลยนอนแล้วเมาเหล้า ออกลิงออกลายโชว์ของลับให้อุบาสิกาก็เห็น สารพัดที่จะทำ